ทาดา วันนี้เราจะจัด birthday party ให้พี่ป๊อก
Birthday party ให้พี่ป๊อก
แล้วเราจะจัดแบบง่ายๆธรรมดามันไม่ได้เข้าใจใช่ปะเราก็รู้สึกว่ามันก็ต้อง glamorous ขึ้นมานิดหนึ่งหรือเรียกว่าดจรนั่นเองครั้งนี้เราก็เลยจัดใหญ่เลยจ้าเช่าพวกอุปกรณ์โต๊ะเข้า ไอ จี ไปดูเลยว่าแบบมีเจ้าไหนแล้วเจอเจ้าหนึ่งชื่อ Grit Rental ก็จ้างมาแล้วก็เพื่อนมารีน่าเขาทำจัดโต๊ะคือจัดให้โต๊ะมันสวยอ่ะมีอาชีพนี้เธอและอาชีพนี้ไม่ได้ถูกนะฉันบอกเลยตัวโต๊ะเนี่ยมันมาเปล่าๆตั้งแต่ผ้าปูขึ้นไปเนี่ยเป็นเขาหมดเลย Sit down dinner นะคะครั้งนี้เน่เข้าไปดูปลาเข้าไปดูปลา โอ้ สวัสดีค่ะ เห็นปะ ป้ายว่าเป็น birthday พี่ป๊อกดินเนอร์อันนี้เราจัดไว้อยู่ข้างในแต่ที่จริง plan แรก plan เดิมเลยคือเราจะจัดริมน้ำซึ่งตามพยากรณ์อากาศตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราได้มีการไหว้ไว้แล้วมันจะต้องไม่ตกตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่มขอสามทุ่มละกัน
โอเค
ธีมอะตอนแรกอะมีเลือกเขาบอกว่าเออแบบผู้ชายผู้ชายหรือจะเอาแบบ Casino Royale ไหมแต่ว่าพี่ป๊อกไม่ได้แบบชอบสไตล์นั้นไม่เอาดีกว่าและอีกอันนึงอะเขาบอกว่า La Dolce Vita แปลว่าชีวิตที่ดีๆ ผลไม้สดหมดธีมก็ออกแนวแบบว่าเข้าใจง่ายๆก็ Italian Summer ทีมที่มาทำอาหารน่ะเป็นน้องสาวของเพื่อนพี่ป๊อกพี่เนมกัสโนวาคือบ้านเขาทำ เอส เอ็น พี แล้วเขาก็ทำอันนี้ด้วยน่ารักมากชอบมากเค้กก็อร่อยอะไรก็อร่อยมันถูกปากเราตั้งแต่เด็กไงพาไปดูนี่ดีกว่าของที่เราเตรียมทำเองมีคานาเป้มี cold cut อันนี้ต้องเตรียมเองเพราะว่าเป็นมาร์กี้ organize ชั้นสามเดี๋ยวไปดูข้างใน
สรุปก็คือวันเกิดของคุณภัสสรกรเนี่ย การที่ถามพี่กี้ว่าจะจัดดีไหมเนี่ย คือรอพี่กี้พูดว่า
ให้ไอจัดให้ไหมเขารอคำนั้นอยู่ว่าให้ไอจัดให้ไหมล่ะไอเราก็เงียบเลยเงียบไอเราก็
<laughs>
อยากให้จัดก็พูดสิพูดนะตั้งแต่แรกก็ได้ละเอออยากจัดวันเกิดช่วยจัดให้หน่อยได้ไหมคือเรื่องของเรื่องอยากจัดวันเกิดแต่กูไม่อยากทำเองนั่นแหละ
เออ
เราก็มาทำต่อก็คือเรามาจัด cold cut cold cut วันนี้เรามีสามอย่างมี jamón ก็คือแฮมสเปนแล้วก็มี chorizo
อืม
แล้วก็มีอันนี้เรียกว่า salchichón ทีนี้เราอ่ะจะต้องจัดให้มันสวยกินกับไวน์แล้วก็ขนมปัง
ซึ่งมันคือเมนูรองท้องของชาวสเปน
ถูกเอาไว้แบบกินก่อนกินข้าวอ่ะ
อ่า
ทำไว้แล้วเป็นคานาเป
อื้ ม อันนี้คือแซลมอน
เป็น
อ่าโอเค
แซลมอนถูกต้องเดี๋ยวรออันนี้แล้วเดี๋ยวจะได้เอาไปทีเดียวรอแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้เป็นหมูหมดนะมันมีแบบที่เป็นเนื้อด้วยแต่ว่า ไม่ค่อยป๊อป
แขกเลยส่วนใหญ่เป็นเพื่อนพี่ป๊อก
ใช่แต่ว่ามีเพื่อนฉันด้วยแต่เป็นเพื่อนฉันที่สนิทกับพี่ป๊อกด้วย mutual ก็คือแก๊งวุ่นวายของฉันนี่แหละอันนี้เราก็ไว้นี่ก่อนจะได้ขึ้นชั้นสามฉันไม่ใช่ชั้นสามห้ามเปรียบเทียบข้างบนกับของข้างล่างเพราะว่าข้างบนเป็นตัวฉันคนเดียว
อ่า โอเค เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะมีพงมี prop
เอ้ยมี prop สิที่ต้องขึ้นมาเพราะว่านี่แหละเราจะมาจัด prop นี่แหละ
นี่พี่เคยใช้โซนนี้ของบ้านบ้างหรือยัง
ไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรกไม่เคยใช้เลย
เราแบบลงไปถามข้างล่างไหมว่านี่ถ้าขึ้นมาจากข้างบนด้วยคิดตังค์เพิ่มตรงเท่าไหร่
จริงฉันก็อยากจะทำอย่างนั้นเหมือนกัน
เออเข้าใจแล้วมันไม่ได้แบบง่ายๆนะ นี่คืออะไรครับคุณหมอ
ที่แช่ไวน์ค่ะ พี่บอยเข้าใจว่าเป็นเก้าอี้ แต่ขายเก้าอี้นี่มีแก้วแชมเปญมีอันนี้ไวน์แดงแล้วก็ลองลงมาเป็นไวน์ขาวเรากลับบ้านก่อนแม่ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนิดนึงนะแขกเขามาสวยละฉันควรที่จะเจอแขกแบบสวยแล้วตอนนี้หน้าฉันจะเป็นสังขยาแล้วทุกคนวันนี้มีธีมนะคะฉันจะให้ดูว่าฉันมีการ์ดเชิญนะคะนี่
โอ้โห
การ์ดเชิญธีมของเราวันนี้ก็คือ come dress in your Italian best
โอ้โห
แล้วเราก็ส่ง reference ไปให้เพื่อน นี่นะเพื่อนนี่นี่นะเพื่อน
อืม โอ้โห
นี่นะเพื่อน
โอ้โห อือหือ
นี่นะเพื่อน ฉันขอตัวไปนิดนึง
เฮ้ยนี่แขกก็มากันประมาณแบบว่าหนึ่งแพ็คนะฮะจากด้านหลังหนึ่งแพ็คมาแล้วพี่เอาช่างภาพแบบกล้องเต็มตัวมานะ <laughs> เออพี่เหมือน organize จริงนะพอถือ iPad ไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วย
เหมือนไหม
เหมือนเหมือน
เอกทำมาให้
เออ
วายยี่ห้อป๊อกนะครับ
อะไรฮะ
ยี่ห้อป๊อก โอ
อ๋อเยอะอ๋อ
้แต่เอกไม่ได้วาดเองนะ
กูไม่ได้ว่า
เออเออเออ
ลาฟว่า
โอ้โห
อ้าว Mika Mia เขาแต่งตัวสวย มิก้าแต่งอย่างนี้เหรอ
เนี่ยพี่ควัน
โอ้โห
โอ้โห
คือเรามางานเราก็ต้องแต่งตัวให้เกียรติงานเขา เขากำหนดธีมมาเราก็ต้องแบบเออให้มันสมเกียรติกับบ้านเขาด้วย
นี่คือพี่พี่กี้เขาบอกว่าพี่ไอซ์อะด่าเขาตั้งแต่วันเกิดเขาแบบด่าเป็นอาทิตย์ว่าไม่มีตากล้อง
เอาใช่สิ นี่ข้าพเจ้าวันเกิดขอแชร์ได้ปะโอ้นี่อย่างนี้เลยมือนึงถือเค้กมือนึงถือเอาเอาเอามาเข้ามานี่ไอ้นี่มา
เออ
ออแกไน
เออ
ยิ่งกว่าไม่มีรูปนะแต่คือเอาเค้กวางกับผัวมานี่ไทยนี่
ไอ้รูปที่เห็นเนี่ยคือนี่นะ
เหนื่อยมาก กรุณาช่วยมีตากล้องให้นิดนึงงั้นข้าพเจ้าต้องทำงานเยอะ
เออ
แก้วอยู่ไหนชนสิครับ ชนปีเดียวนะเว้ยสามสิบแปดเนี่ย เออ มิก้าเชียร์ อ้าว เป็น sign ที่ดีนะอันนี้ผมบอกเลยแปลว่าโตขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบากว่าพ่อหรือหนักกว่าพ่อ
นี่ฉันทำเองหมดนะ
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย เลยขอดูหน่อยเมียหรอไม่ทำเองหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูทำฟันมา
เฮ้ย
ป้อนไหมป้อนต้องมีป้อน
อันนี้ได้อันนี้ได้นิ่ม
ทำไม
ฟันเหรอ
เออ
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ใครรู้อายุ
เนมไงบอกว่าเนี่ย Happy Birthday ครับพี่เท่าไหร่แล้วนะยี่สิบแปดใช่ไหมปีนี้
นี่
exactly เลย
อันนี้เขาไม่เรียกว่ารู้อายุเขาเรียกว่ารู้งาน
รู้ใจรู้ใจ
รู้ใจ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  เฮ้ยฝนตกฝนตก
เฮ้ยเอาเทียนเข้าไปด้วยเอาเทียนเข้าไปด้วย
ก็ตรงที่เอาเทียนเข้าไปด้วย
แก้วแก้วแก้ว
เอาแก้วลงพื้น
ทำไมต้องแก้วลงพื้นอ่ะ
มันตากมันตากอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จากผู้ร่วมงานเป็นผู้ประสบภัย
ตอนนี้คือ
รอมรรอมรดกไม่นานด้วย
ทุกคนมารุมทึงอยู่ตรงนี้
อย่างน้อยก็ได้ใช้แล้วนะกี่นาทีเราไปอยู่ข้างนอกมาได้กี่นาที
ถ้าถ้าไม่เรียกตากล้องขึ้นมาก็คือรูปไม่ได้
ใช่
เราก็จะไม่มีเลยนะ
น่าจะสิบนาที
ได้ใช้สิบนาทีก็คุ้มแล้วนะ
อ่าได้ใช้สิบนาทีก็ยังคุ้ม
ไปแล้วเนี่ยไปแล้ว เออไม่เปลืองอันนี้ไม่เปลืองเอ้าเฮ้ยเปลืองอยู่ดีว่ะ มาแก้วมาครับแก้วมาครับนี่นี่คนนี้เพื่อนผมสมัยเด็กเลยนะ
มีประวัติอะไรเกี่ยวกับพี่เอกไหม
ฮิปฮอปตัวพ่อครับ
ข้างในครับอ๋อขอบคุณครับตัวพ่อเลยเหรอ
ใช่
สมัยก่อนเป็นฮิปฮอป
นี่สมัยนี้
เป็นฮิป
สามสองหนึ่งเหมือนเพิ่งมาเจอกัน
เอ้ย
เอ้ยอ้าว ทิ้ง อ้าว ปุ๊บอ๋อนี่โอ้โหไม่ได้มามือเปล่าเอาแผนที่โลกมาให้
ขอบคุณครับอันนี้คือหินใช่ไหมหิน
ใช่ใช่จำเป็น
ว่า
จำเป็น
travel the world together
ใช่ใช่โอ้โหต้องงั้น
เขาอยากให้ผมไปอินเดียครับ
ไม่บางทีบางทีมันเป็นเรื่องของห้างที่เขาห่อให้เลย
เชียร์ครับ เอาไปครับไปรถไปข้างล่างกันครับ
เราไม่เคยมาวันเกิดพี่ป๊อกแล้วแบบ
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เอ้ยหรือวันเกิดพี่ก็ไม่แทบไม่เคยนะตอนนี้เริ่มหิว
เริ่มหิวใช่ไหมแต่คุณจะกินพ็อปไม่ได้นะมันโตแล้ว
เอาแต่มันกินได้ทำเป็นเล่นไป
เขากินได้เหรอ
ผลไม้จริงหมดนี่
อ๋อ
เขาไม่ได้เอาของมาตั้งแบบกะโหลกกะลานะ คือถ้าสมมติเราหิวเนี่ยนี่กินได้เลยของจริง
โอ้โห
นี่นี่นี่เกี้ยวดู detail นี่องุ่นจริงหมดไอ้นี่ลูก fig
โอ้โห
ไอ้นี่ลูก fig
ผลไม้นี่เขาบอกว่ากินได้
ผลไม้อะไร
บนโต๊ะเนี่ย
จากเป็นพ็อป
อันนี้ผลไม้จริงเหรอ
ผลไม้จริงหมดเลยใช่
เอ้า เออผลไม้จริง
จะบอกว่า
พี่กี้พูดจริงไหมเนี่ย
เจ๊แพงมากโปรดระวังเอาไว้ให้ดี
กลับบ้านแล้วก็ใส่ถุงกันนะ
เอากลับบ้านใส่ถุงแน่นอนต้องระวังพี่แพงนะ
โกยเหรอ
โอ้โห โต๊ะได้ถึงโต๊ะ กินเสร็จแล้วคุณก็มาตัดเค้กตรงนี้
เค้กคืออันนี้ถูกไหม
ใช่
อ๋อแล้วนี่แค่ decor
ใช่
ตอนแรกอะอีเดินลงมาคิดว่ามีคนซื้อบอนไซมาให้
คุณมาร์กี้ราศีทำให้ขนาดนี้ชอบไหมครับเดินเข้ามาได้ชอบไหม
ทั้งชีวิตไม่เคยมีแบบเนี้ยอันนี้ต้องยอมรับเขาทำดีมากเขาทำน่ารักมากสุดยอดมากๆเลยมีภรรยาดีนี่คือ โอ้ ขอบคุณครับเมียรักเมีย
สวัสดีครับ มอบหน่อยฮะ
คืออยากจะบอกว่าแต่งเต็มมากเมื่อกี้เพิ่งแวะตรงเลคโคโมอะค่ะก่อนจะมา
โอ้โห เดี๋ยวเราดินเนอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ move ไปปาร์ตี้กันนะครับ
เป็นไงฮะอาหารที่นี่
อาหารอร่อยครับ แต่มีความมึนงงตรงอุปกรณ์
ส้มสามอันส้มสามอัน
อืมอันนี้ไว้จิ้มอะไรครับ
อันนี้ก็ อาหารคาว
อ่าอันนี้
อาหารหวาน
อ่าฮะอันนี้
อาหารว่าง
อืม อันนี้นะครับอันนี้อันนี้
อันนั้นเอ่อไม่ได้เตรียมมาครับเตรียมมาแค่สามอันนี้ ขอหวานๆสักช็อตได้ไหมจ๊ะ
ดูเหมือนแบบจูบฉันสิอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ ไหนไหน
Mika Mia.
มีก้ามีญ่า
Mika Mia. Oh my god, Mia. Oh my god, Mika Mia.
โอ้ my god.
ครับไปไปไป go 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 ไปเลยวนเลยวนเลยวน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  โอเค โอเค
พี่ขอกลับบ้าน
นั่นไงเห็นไหม
พี่กี้พูดจริงไหมเนี่ย
เจ๊แพงมากโปรดระวังเอาไว้ให้ดี
กลับบ้านแล้วต้องใส่ถุงกันนะ
บ้านใส่ถุงแน่นอนต้องระวังพี่แพงนะ
โอ้ยเหรอ
โอ้โห พี่ขอกลับบ้าน
นั่นไงเห็นไหมขอกลับบ้านเลยขอกลับบ้านขอกลับบ้าน
เอากลับบ้านแล้ว
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ทำไมมาตรฐานไม่เคยตกเลย
แย่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วโอ้ย
แป๊บนึงนะคะ ไม่มีถุง
ชาวสวน
เอาดีห่อได้ไหมคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
บ้านนี้มีโจรด้วยเหรอ
เอาผลไม้กลับครับสุดยอดครับ
เย็นกลับบ้านไป
จริงไม่ได้เอาผลไม้กลับได้เหรอ
ได้ผลไม้กับผักกับดอกไม้
โอ้โหห้ามใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับได้ทุกคนครับได้ทุกคนใจเย็นครับผมอันนี้คือจริงจังอะไร
จริงจังมาก
ทุกคนจริงจัง
ตลาดจะวายแล้ว
โอ้ยน้องพงสู้เขาหน่อย สู้เขาหน่อยนี่โอ้โหคุณพลอยชะโอ้โหเน้นแพงแพงเน้นแพงแพง
อันนี้งานวันเกิดหรืองานเทกระจาดนะ อันนี้เขาเป็นเทกระจาดนะเนี่ย
นี่อ้าวพี่ขวัญ กระเทยเอ้ย ทำไมไม่หยิบสีเขียวสีเขียวอร่อย นี่เอากับเขาด้วยเหรอ
Mommy, Daddy, look at look how much I got that. I want to get some more.
อยู่กับป้าแพงมากไปหรือเปล่า
No.
ดูหมามีสิแค่นี้เอง
ถ้าขับผ่านกลางคืนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ระวังศีรษะและก้นเปียกเลย
ไม่เป็นไรกูนั่งไป
พื้นพื้นมันเปียกอะสิ
ไป
ฮะ
ไป
อ๋อพี่
ยืนไปอย่าง
อ๋ออ๋อ ไปไป
เพราะว่าเราจะไม่ตูดเปียก
โอเค
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปแบบนี้แหละ
โอเค
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ดูไบมาแล้ว
ปาร์ตี้ดูไบปาร์ตี้ดูไบ นั่นเนมนั่นเนมจะกลับก่อนไม่น่ารอด
ตามไปด้วยมา
ก็แพงแก๊งสาวๆในรถตาเราครับไปครับไปครับ
อ้าวแล้วพ่อก็คือปิดประตู
ไม่ให้ใครกลับ
เพื่อไม่ให้ใครกลับ
ใช่ตลอดไป เขาปิดประตูนะพี่เนม อ่าคุณเจ้าของบ้านครับ
เออ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่น่าจะมุกน่าจะมุกน่าจะมุกมุกมุก แพททีหนึ่งแพททีหนึ่งเอาฮาเอาฮา นี่ฮะที่ยืนลุมกันนี่คือ
จ้านี่งานวันเกิดเราก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันดับแรกนะครับผมอยากจะขอบคุณภรรยาสุดที่รักของผมที่จัดงานนี้ให้ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบจัดงานเลยสักเท่าไหร่ถ้าเขาไม่จัด
เป็นไงคะ อื้อหือ เธออยากจัดแต่เธอขี้เกียจจัดเองฉันจะบอกให้ถามอยู่นั่นน่ะทำอะไรดีวันเกิดทำอะไรดีอ่ะ
เออ
ทำอะไรดีอ่ะ
แต่เป็นงานวันเกิดที่ผมแบบว่า happy มากๆเพราะว่าอันดับแรกเลยผมได้อยู่กับเมียที่รักของผม
โอ้โห
สองผมได้อยู่กับลูกที่น่ารักของผมทั้งสองคน
เออ
และผมก็ได้อยู่กับเพื่อนรักของผมด้วยนะครับผมก็เป็นความสุขที่แบบว่า
เอ อ ที่จริงอ่ะอันเนี้ยแค่เพื่อนบางส่วนเพราะถ้ารวมหมดทุกคนนะบ้านน่าจะแตกนะคะบ้านน่าจะแตก
ใช่เผอิญว่ามีเพื่อนหลายกลุ่มไม่อยู่แบบเนี้ย
จะบอกนี่ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนก็จะมีไปอีกกลุ่มสองกลุ่มนะคะ
ถูกต้อง
ช่วงนี้ใช้ร่างกายหนักหน่วงอยู่นะคะ
ถูกต้อง เลยต้องบอกทุกคนว่าถ้าเดือนเกิดของคุณแล้วคุณมีเพื่อนเยอะนะครับผมคุณจะต้องลดหนักเลยเดือนเกิดเนี่ยมันเลี้ยงไม่จบไม่สิ้นกินเค้กไม่จบไม่สิ้นมันจะอ้วนไงทุกคน
มัน ใช่ แล้วก็นอนดึกก็คือใช้ร่างกายแบบโหดทั้งเดือน
แล้วก็ แล้วก็ ดื่มหนัก
แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวไม่ว่าเราจะใช้ร่างกายหนักแค่ไหนเราเนี่ยมีตัวช่วยเพราะเห็นไหมเรายังสกุงสกินเรายังดูดีนะคะ
เรายังแบบว่า
งานผมงานผิวเรายังได้
เราก็ต้องบอกเลยอย่างงานของเราเนี่ยทุกวันนี้คือก็ต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณลูกค้าขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณทุกคนที่น่ารักที่เมตตากับบ้านเรามาตลอดทำให้พวกเราเนี่ยมีงานไม่พร่องไม่ขาดสายเลย
พูดเรื่องดูแลสุขภาพก็ต้องนึกถึงวิตามินเลยและวิตามินที่เรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือวิตามินซีนั่นเองนี่จะบอกว่าวิตามินซีเนี่ยนะเขามีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยประโยชน์อันแรกเลยก็คือการต้านอนุมูลอิสระไม่ว่าจะเกิดจากความเครียดหรือว่าเกิดจากการนอนน้อยเนี่ยเขาก็สามารถช่วยได้
ย่า ผมเนี่ยกินทุกวันไม่ขาดเลยสักวันเดียวแล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องมลภาวะและฝุ่นที่พวกเราทุกคนเนี่ยต้องเจอทุกๆวันสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายของพวกเราเนี่ยไม่แข็งแรงวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญ
เขาช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันให้กับเราช่วยเรื่องการดูแลผิวพรรณให้กับเราเวลาเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะคอลลาเจนในร่างกายเราเนี่ยมันกู๊ดบายไปนะ
มันหายไปเร็วมาก
มันหายไปมันค่อยๆฟื
หายแบบตกใจได้เลยทีเดียว
ใช่ซึ่งวิตามินซีนี่ก็คือช่วยได้นะจ๊ะ
เราเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เจอทั้งมลพิษ เจอทั้งแสงแดดที่ทำให้คอลลาเจนทำให้ทุกๆอย่างของเราเนี่ยเสื่อมสภาพไป
อืม มันไปทำลายผิวพรรณของเรานั่นเองนะจ๊ะซึ่งเราสองคนเนี่ยจะไม่ยอมแก่เด็ดขาด
ถูกต้องเลย ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากแก่เราจะต้องทำอะไรคะ
เราก็ต้องทานวิตามินซีนะครับ
เราก็ต้อง ทานวิตามินซี ใช่ถูกต้อง เพราะอย่างที่บอกว่าเขาช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใส แล้วก็ทำให้คอลลาเจนในร่างกายของเราเนี่ยมันแบบว่านะจ๊ะ
แน่นแน่น
อยากแก่ไหม อยากแก่ไหม
ไม่มีทางหรอกที่รักเพราะว่าผมมีภรรยาเด็ก
ไม่ได้นะ
ผมก็ต้องแบบว่าเด็กตามภรรยาถูกไหม
นี
ไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกเฮ้ยเสี่ยคนนี้มาใครอย่างเงี้ย
่ ใช่
อันนี้รับไม่ได้เลยนะทุกคน ผมบอกเลยไม่
เสียขาเสียขา
ไม่ได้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 
เสียขา ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันทุกคน
ไม่ได้
นี่จ้า เป็นไงจ้าเข้ามาหลบแอร์อยู่ในนี้เลยนะจ๊ะ
อื
นี่จะบอกว่าที่เราทานเนี่ยก็คือวิตามินซีของ
ม
Nutrilite อันนี้นั่นเองนะจ๊ะ ต้องทานหลังอาหาร เราเนี่ยทานอาหารเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่คุณพ่อนั่งกิน snack เราก็เลยจัดไปหลังอาหารคนละหนึ่งเม็ด คนหนึ่งเม็ด ดิฉันหนึ่งเม็ด เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ฝากไว้ก่อนนะคะหนึ่งเม็ด
ตัวนี้นะครับเป็นวิตามินซีจาก Nutrilite นะครับผมสามารถซื้อทานได้เลยนะครับทุกคนเราชนเราเรา
ต้องชนไหมคะ
ชนเราจะจะชนด้วยวิตามินครับ
ชนไม่ชนแก้วเราเปลี่ยนเป็นชนวิตามิน
ไม่ครับ ชนด้วยวิตามิน
เราก็ทานน้ำให้หมดไปเลยจะได้ดีต่อสุขภาพ
อันนี้คือบอกคนดูหรือบอกผม
บอกตัวเองค่ะ เพราะเป็นคนดื่มน้ำน้อย
อืม
จะบอกว่าถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ เราสองคนเนี่ยก็จะให้วิตามินซีจาก Nutrilite นี่แหละ เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของพวกเราในช่วงนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะไปซื้อตามพวกเราก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเอ็ม ดับเบิลยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะ เขามีวิตามินให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปเลือกได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะจ๊ะ แต่วันนี้มาแนะนำตัวนี้เลยวิตามินซีจาก
ถูกต้องเลยครับ
Nutrilite จ้ะ
ใช่แล้ววันนี้นะครับผมผมก็ต้องขอบคุณภรรยาของผมอีกสักครั้งหนึ่งครับสำหรับงานวันเกิดที่น่ารักแล้วก็มีความสุขมากเลยนะครับผมมีภรรยาดีเป็นสีแก่ผมเนี่ยแหละครับผมไม่ได้เป็นสีแก่ใครเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ้โห
subscribe พ่อบ้านของเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย